คอร์ด A ตรงนี้
อ๋อ นี้แล้วก็ดีลง
ได้อันนี้ก็คอร์ด C พี่เอทำไมอ่ะ search
เฮ้ยตอนนี้ว่างอ่ะ
คอนเสิร์ตน่าสนใจอ่ะอะไรอ่ะ
เคยฟังไหม
อะไรอ่ะ
เฮ้ยมันคอนเสิร์ตคาราบาว
เคยฟังหรือยัง
ทะเลใจปะเนี่ยโอ้ยร้องเป็นด้วย
ไอ้ย่า
งั้นต้องไปดูคอนเสิร์ตละลองดูซิว่ามีคอนเสิร์ตอะไรบ้าง ช่วงนี้
เฮ้ยไหนกวางดูดิ ใน YouTube อ่ะคอนเสิร์ตคาราบาวหาเลย
นี่เบิร์ดดี้เบื่อแล้ว
ไม่เอาคาราบาวดีกว่า
นี่ไง
คาราบาว
เริ่มเมื่อไหร่อ่ะ
31 มีนาที่ธันเดอร์โดมเมืองทองธานี ไปไหม
จองบัตรได้แล้วนี่
จองได้แล้ว
จองเลยไหมอ่ะ
จองเลยมา
เอาเลย
เอ๊ะยังรอ
อีกคน
คนเดิม
ปะคนเดิมปะ
โอเค
โทรเลย
เข้านี้นะ
ฮัลโหลแอมหรอ
ดูคอนเสิร์ตคาราบาวหรือเปล่า
แอมจองแล้วค่ะ ใช่แอมจอง
จริงป้าจองบัตรแล้ว ไม่รอเลย
เร็วมาก
ไม่รอเลยโซนไหนอะจะได้นั่งด้วยกัน
จองแล้วค่ะ จอง BB โซน2,000
2,000
พี่เอโทรมาบอก
เฮ้ยอะไรนะสี่ที่2,000
จ้าจ้าพี่เอจองเลยนะ
ติดกัน
ติดกัน
เออ
มี4 คนจ้า
โซน BB ใช่ไหม
1 2 3 4ค่ะพี่เอก็5 6 7เลย
ไทย Ticket Thai Ticket
จองที่ไหน
โอเคค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ไทยทิคเก็ตเมเจอร์โอเคนี่ไงเดี๋ยวเราเข้าจองในเน็ตได้เลยเนาะ โอเคโอเคจ้าจ้าแล้วเจอกันสวัสดีจ้า
อะไรนะพี่เอไทยทิคเก็ตเมเจอร์
ไทยทิคเก็ตเมเจอร์จองเลย
กดเลยกดเลยจ้า search เลยจ้าจัดไป
ที่นั่งจะเต็มแล้วนะด่วน
นี่ไง เฮ้ยพอดีเลยเฮ้ยเขาเปิดจองบัตรตั้งนานแล้วนี่
เฮ้ยเร็วเร็วเต็มหรือยัง
ตั้งแต่วันที่ 9 กุมภาแล้วอะ
เอา2,500เลยไหม
ไม่ได้เดี๋ยวต้องนั่งด้วยกัน
เห็น
ต้องนั่งกับเพื่อนๆจะได้ไปแบบนี้ไง
เออ
อ้อมห้องเนี่ย
จัดไปเอานะ4 คนนะคะ
จ้า2,000
2,000อย่าให้เสียปั๊บ ไปได้
ไปไหนกันดีวันนี้
ไปไหนดีอ่ะ ไปไหนดีไปไหนดีอ่ะ เฮ้ย ไปนี่เป้า อะไรนะกรม
ที่เราจะไปดูคอนเสิร์ตกันใช่ปะมันเป็นของอะไรนะ
เออที่เราจะไปดูคอนเสิร์ตใช่ไหม
ชื่ออะไรนะกรมอะไรนะ
อะไรสื่อสาร
กรมสื่อสารอิเล็กทรอนิกส์ทหารอากาศจ้า
กรมทหาร อ๋อ อ๋อใช่ใช่ใช่เออเรายังไม่รู้เลยว่าเป็นยังไงเนาะ
อ๋ออ๋ออ๋อเอ้ยขับไปเรื่อยๆเลยก็ได้เออเดี๋ยวเรา
เออเออเออ
ที่ข่าวว่าเขามีวงออร์เคสตรามาด้วยนะ
ขับไปดู
ออเคสตรา
วงสายฟ้าเออใช่ป่ะ
วงสายฟ้าออเคสตราอ๋อ
อ๋อเออเออเออเข้าไปเลยเข้าไปเลย
โอ้เนี่ยเดี๋ยว เออน่าอยู่
นี่ไงถึงแล้วถึงแล้ว
เอ้ยนี่ไง
กรมสื่อสา
นั่นไงกรมสื่อสาร
ร
ไปเลย
เย้ เราไปดูดีกว่าว่าที่กรมเขาเป็นยังไงบ้าง
เออไป
ตื่นเต้นอ่ะไปเลยไปเลย ใหญ่ดีเนาะ
โอ้
ต้องทำอะไรพ่อ
แลกบัตรปะ
แลกบัตรปะ
อุ๊ย มีป้อม
แลกบัตรแลกบัตร
รักษาความปลอดภัยด้วย ต้องแลกบัตรแน่ๆเลยบัตรอยู่ไหนละ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ต้องแลกบัตรด้วย
อ่า
มีบัตรไหม
นี่ค่ะ ใช่
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เราต้องติดไว้ที่หน้าอกใช่ไหม
อืม โอเค
นั่นนี่เลย ได้แล้ว
ไป
ติดไว้ก่อน
ติดไว้ก่อนนะจะไปติดไว้ก่อน
โอเค
จอดรถพี่เอตรงนู้นไหม
ตรงไหนดีนะ แล้วเราจะถามใครดีละที่เนี้ยไม่รู้จักใครเลยอ่ะ
งั้นเดี๋ยวเข้าไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะ
เดี๋ยวเข้าไปเรื่อยๆก่อนนะ
โหใหญ่โตมาก
สื่อสารจริงๆเนาะมีป้ายเนี่ย
อ๋อตรงนี้แผ
เดี๋ยวเราดู
นกการเงิน
บรรยากาศไปก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวเจอใครแล้วเราค่อยถามเขาว่า
แผนกการเงิน
ถามเลยไหมถามเลยไหมคะพี่เอ
นี่ไงนี่ไงจอดรถจอดเลยจอดเลยจอดเลย
อ๋อมีที่จอดรถละ โอเค
กว้างขวางใหญ่โตมาก
ก็ปากมันดีแกล้งทำเป็นเข้มแข็ง ก็แกล้งทำเป็นพูดแรงขอแยกทาง ฉันขอพักใจเอาไว้ชั่วคราวและเก็บกระเป๋าขอไปให้ไกลห่าง ไม่เคยยอมรับอะไร ที่มันเซทะเลเปลี่ยนจุดหมาย
จองแล้วค่ะ
แค่เธอคลื่นลมคงหาย แล้วฉันก็เจอก็พบความจริงทะเลมันย้ำซ้ำเติมใจทุกที
ชอบใช่ไหมล่ะชอบนานๆทีเห็นทหารทีนึง
เป็นอย่างนี้มันไม่มีเธอก็เพิ่งจะรู้จริงๆว่าขาดเธอแล้วเป็นไง ฟ้าสวยๆลมเย็นๆก็เหงาปางตายแล้วค่ำๆฉันจะทนได้ไหม ก็เพิ่งจะรู้จริงๆว่าขาดเธอไปไม่ได้ ฉันคิดถึงฉันคิดถึงให้ทำยังไงฉันคิดถึงฉันคิดถึงจริงๆเข้าใจบ้างไหม ลาลาลา ลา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  ลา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  มองไปทางไหนเห็นใครมีคนรัก